โอเคครับพอ พี่จอด อ้าวนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าวันนี้มาทำอะไรบ้างทำไมถึง ก่อนหน้านี้นะครับทำไมถึงตอนนี้ได้มาเรียนนะครับ
อ๋อเพราะว่าอยากที่มีใบขับขี่ครับ
ขับรถมานานหรือยังครับ
ขับรถมา6 เดือนแล้วครับ
ขับรถมา6 เดือนแล้วเมื่อกี้ตอนที่เจอกันครั้งแรก
ครับ
การปรับตัวการอะไรเป็นยังไงบ้างครับตอนขับรถ
ก็ยังแบบการขับรถยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ครับ
ตื่นเต้นอยู่
ครับ
ตื่นเต้นอยู่นี่ขนาดซ้อมอยู่นะครับนี่คือสนามที่เราจำลองขึ้นมาที่จะเอาไปสอบนะครับซึ่งผมสอนนอกสถานที่นะครับไม่จำเป็นว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแค่คุณอยากจะเรียนคุณก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องสนามสอบหรือเปล่านะครับนี่คือสนามสอบนะครับ ไปสอบที่ไหนก็คล้ายเคียงกันนะครับแค่เรามีพื้นฐานที่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราขับรถมา6 เดือนการจอดข้างฟุตบาทของเราเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราซ้อมกันมาแล้วไม่ได้มีการถ่ายทำให้ดูนะครับ
ครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยดียังไม่ภูมิใจเลยนะครับได้กี่ครั้งเมื่อกี้15
ครับ
รอบสมมติว่า5 รอบทำได้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับผม
ทำได้ครั้งเดียวนะครับนี่คือคนขับรถมา6 เดือน
ครับ
นะครับมันผิดไหมมันไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราจะต้องฝึกซ้อมให้เราเข้าใจมันมากกว่านี้
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราขับได้แต่เราไม่มีรายละเอียดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เรา อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
มหาสารคามครับ
อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็รับสอนทั่วไปนะครับแต่ว่าไม่ไกลเกิน200 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเรียนนะครับก็โทรมาได้อ่ะเดินหน้าไปเหมือนเรากำลังสอบนะครับตอนนี้ สถานการณ์เดียวกันนะครับคือเดินหน้าตรงได้แค่รอบเดียวนะครับห้ามเฉี่ยวชนนะครับคุณจะกะยังไงก็แล้วแต่นะครับซ้ายขวาคุณฝึกมาดีแค่ไหนนะครับคุณมีวิชาเท่าไหร่นั่นก็คือรอบเดียวของคุณนะครับ คุณพลาด1 ครั้งเท่ากับคุณเสียเวลาไป3 วันหรือ2 วันนะครับ ก็คิดดูให้ดีนะครับ นี่คือพื้นฐานนะครับ ที่คนเรียน ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเคยขับแต่ความเร็วอย่างเดียวเดินหน้าไปอย่างเดียวนะครับ ก็เลยกลับมาทบทวนตัวเองนะครับผม นี่ถือว่าเดินหน้านะครับมาดูการถอยหลังนะครับว่าผ่านหรือเปล่า ตอนนี้เป็นช่วงถอยหลังนี่คือการสอบจริงนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ห้าม กระจกด้านซ้ายหรือกระจกด้านขวาไปเฉี่ยวชนนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ว่าท่านจะมองกระจกเป็นหรือไม่เป็นนะครับแต่ว่า เวลาเข้าไปสอบนะครับ คุณจะพลาดไม่ได้นะครับ นี่คือหนึ่งในด่านสอบที่คุณจะต้องเจอนะครับ อันนี้คือเท่าระยะการสอบจริงนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับสนใจเรียนก็โทรเข้ามาที่ 088-335-0072 นะครับผม ด่านนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านถัดไปนะครับ ด่านนี้ถือว่าผ่านเก็บไปแล้ว1ด่านนะครับเราไปดูด่านที่2นะครับ ด่านที่2เราวนรถไปเลยนะครับหมุนขวาไปทั้งหมดเลยไปเข้าฝั่งที่เราเคยไปอ่ะ ข้างหลังคุณอ่ะ พอละหมุนขวาไปเลย ตอนนี้ผมให้ผู้เรียนนะครับ ตั้งลำรถเพื่อที่จะไปสอบด่านถัดไปนะครับซึ่งเราก็จำลองขึ้นมานะครับว่า เป็นท่าสอบ25เซนนะครับ ก็เทียบไหลทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม ไปดูกันนะครับ นี่ที่ปล่อยได้เพราะว่ามีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับขับมาตั้ง6เดือนนะครับ แต่ว่านักเรียนผมปล่อยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีความมั่นใจในการขับแน่นอนนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ นี่คือการซ้อมนะครับไม่ใช่การสอบจริงแต่ว่าเอาวิชานี้ไปสอบได้นะครับนี่คือการซ้อมนะครับเพราะว่า ได้บอกได้สอนกันไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับถึงจะเรียกว่าสอบผ่านนะครับเพราะว่า25เซนนะครับดูนะครับระยะมัน ผ่านไหมผ่านไหมคิดว่า
เยอะ
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้รอบนี้รู้สึกว่ามั่นใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปจำลองด่านที่3กันให้ถอยหลังไปเริ่มใหม่อีกรอบนึงซ้อมๆก่อน ประมาณนี้นะครับ ระวังหลังด้วยนะ นี่นะครับเป็นด่าน จอด7เกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่เกิน7ครั้งขนานในช่องจอดนะครับ ด่านนี้นะครับเราจะเอาฝีมือที่เคยขับมาตลอดระยะเวลา6เดือนที่มีอยู่ ซึ่งถามตอนนี้เลยว่าเราเคยซ้อมตรงนี้ไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวนะครับแต่เราเคยขับมาแล้ว ตลอดระยะเวลา6เดือน
ครับ
นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจอดในชีวิตจริงเป็นยังไงบ้างผมไม่เห็นภาพนะครับแต่วันนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเรามาสอบนะ
ครับ
ยังไม่สอนนะครับแต่ว่าจะเอาวิชาที่มีอยู่ให้7ครั้งนะ
ครับ
อยู่ในช่องนั้นห้ามเฉียวชน เริ่มได้นะครับดูพร้อมกันทั่วประเทศครับว่า พื้นฐานของแต่ละคนมีมากมีน้อยนะครับ เราจะยังไม่บอกว่า ทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ทำไมเขาถึงต้องมาเรียนนะครับนี่คือขับรถมาแล้ว6เดือนนะครับ และสาเหตุที่ต้องมาเรียนเพิ่มเพราะว่า พ่อจะให้ใช้รถนะครับก็เลยจะต้องจำเป็นต้องมาเรียนนะครับแล้วก็ผมก็ดีใจด้วย